มันเป็นแบบโบราณเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วไง ในกรุงเทพนี่ไม่มีแล้วที่ของเราทำเนี่ยคือซีอิ๊วดำเค็มซีอิ๊วดำเค็มนี่มันก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้า นะฮะการผลิตเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกทำยังไงเราก็ทำแบบนั้น ก่อนจะทำเนี่ยเราต้องชิมใช่ไหมปรุงอะไรเสร็จเนี่ยเราต้องดูบางครั้งเราต้องชิมทุกครั้งว่า รสชาติเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม มันก็คือทำต่อๆกันมาเนี่ยใช้หลักสูตรเดิมเนี่ยเราก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเราว่ามันจะมีความแตกต่าง นี่ก็คือเราก็ทำไปจนกว่าที่ว่าเราจะทำไม่ไหวถ้าเรายังไปได้เนี่ยมันก็คงทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ รุ่นแรกก็คือรุ่นหลักของเหล่ากง ที่เขาอพยพมาจากเมืองจีนเนี่ยแล้วเขาก็จะมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แล้วก็จะเริ่มทำซีอิ๊ว พอกงก็เสียไปพ่อเขาก็เข้ามาทำพอตอนนี้พ่อเขาอายุมากแล้วพ่อผม87แล้วเขาก็บอกว่าเขาเริ่มไม่ไหวแล้วผมก็เกิดที่นี่ฮะคือเขาทำมาตั้งแต่เด็กเงี้ยเราก็เห็นตั้งแต่เด็กนะ เขาเลยเข้ามาช่วย มันก็คือทำต่อๆกันมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย เฮานี่ก็คือแซ่ไอ้ย่งเซ้งนี่ก็คือความเจริญรวมกันก็ว่าแซ่นี้มีความเจริญรุ่งเรือง ที่ของเราทำเนี่ยคือซีอิ๊วดำเค็มซีอิ๊วดำเค็มนี่มันก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้า เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเอาถั่วเหลืองใช่ไหมฮะถั่วเหลืองเนี่ย มาล้างน้ำก่อนล้างน้ำเสร็จแล้วเราจะเอาใส่ถัง แล้วก็ราดด้วยน้ำร้อนแล้วนั้นเราก็จะเอาขึ้นไปนึ่งอยู่ประมาณ6 ชั่วโมง แต่เนี่ยจากถั่วที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเวลามันสุกมันจะเป็นสีน้ำตาล ใช่ไหมฮะพอเสร็จแล้วเราก็จะเอาลงมาผึ่งให้เย็นผึ่งให้เย็นเนี่ยแล้วเราจะเอาหัวเชื้อเนี่ยคลุกให้ดีเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้น พักไว้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งเราก็จะเอาตัวเนี้ยลงไปหมักกับน้ำเกลือในตุ่มอีก3 เดือน พอเราลงไปหมักใช่ไหมฮะโอเคพวกนี้มันเราต้องใช้ความร้อนความร้อนที่ว่าทำให้เกิดกระบวนการว่าถั่วมันย่อยสลายได้ดีขึ้น ก็เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ5 เดือนกว่า ที่นี่ตอนนี้เราจะมีเค็ม2หวาน2เค็มสูตร1กับสูตร2สูตร1นี่ก็คือหมายถึงว่าน้ำแรกที่เราชักขึ้นมาต้มเนี่ยก็คือสูตร1คือพอเราชักเสร็จเราก็จะเติมน้ำเกลือลงไปใหม่พอถึงเวลา3 เดือนเราก็จะชักดูดขึ้นมาต้มนี่คือสูตร2คือความเค็มพอกัน แต่ว่ามันอาจจะว่ากลมกล่อมกว่าหน่อย หวานนี่คือทำมาจากโมลาดกากน้ำตาล เราก็กากน้ำตาลมาเคี่ยว ถ้าสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะข้นที่ว่าเขาไปทำพวกหมูหันน้ำจิ้มหมูหันอะไรส่วนมากเขาไปทำสีมากกว่าแล้วให้ตัวรองก็จะใสหน่อยเขาไปทำพวกน้ำจิ้มกุยช่ายอะไรอย่างเงี้ย กรรมวิธีเราก็ทำตามมาเนี่ยเชื้อมันก็มาตกสืบตกทอดมาเป็นร้อยปีเหมือนกันกว่ามันจะได้อันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาศึกษาค้นคว้าอะไรมาอย่างเงี้ยมันถึงกว่าจะได้จุดนี้
ถั่วเสร็จเราล้างเนี่ยเราล้างเรามาใส่กระป๋องล้างตรงนี้เสร็จ
เราก็อยากอนุรักษ์ไว้ให้คนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ย จุดอีกจุดหนึ่งที่ว่าเราเปิดคาเฟ่เนี่ยก็เพื่อว่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยโอเคมันจะมีแบบพวกนักท่องเที่ยวพวกอะไรเนี่ยเขามาขอชมใช่ไหมแล้วก็ถามมาว่าไอ้ซีอิ๊วเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง เราก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าโอเคอย่างเงี้ย เราทำเป็นร้านอาหารดีกว่า แล้วเนี่ยเราซีอิ๊วของเราเนี่ย มาปรุงให้เขาทาน เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อไอเนี่ยซีอิ๊วตัวนี้นะมาทำไอ้นี่ได้ มีคาเฟ่มามันก็จะช่วยเปิดตลาดให้เราให้คนได้รู้จักมากขึ้น แล้วจริงๆนะของผมมันเป็นธุรกิจครอบครัวมันขนาดเล็กเราทำขนาดนี้มันก็ยังโอเคเราพอไปได้ เหนื่อยไหมมันผมก็ไม่เหนื่อยมันเป็นความเคยชินแล้วว่า ถ้าเรายังไปได้เนี่ย มันก็คงทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ บางครั้งมันก็จะมีบ้างแต่ว่าโอเคแบบเหมือนพ่อเขาทำพอพ่อเขาเสียไปฐานลูกค้าเราก็จะหายไปส่วนหนึ่ง แต่มันก็ยังมี มันก็จะมีเจ้าใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยทดแทน มันก็ยังโอเคมันตอนนี้มันก็ยังไปได้อยู่ นอกจากว่าที่ว่าโอเคต่อไปเนี่ยฐาน ลูกค้ามันอาจจะค่อยๆหายไปหายไปเนี่ยโอเคเราอาจจะ หยุด แต่ตอนนี้ที่ว่ามันไปที่เราทำต่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือลูกค้ามันยังอยู่ นี่ก็คือเราก็ทำไปจนกว่าที่ว่าเราจะทำไม่ไหว ทำไม่ไหวแล้วก็จะส่งต่อให้รุ่นที่ 5เพียงแต่ว่าโอเคต่อไปเนี่ยคุณอยากเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้แต่กรรมวิธีการผลิตเนี่ยห้ามเปลี่ยน เพราะพวกนี้มันจะมีผลกับรสชาติ เอกลักษณ์ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ถ้าคุณไปปรับเปลี่ยนเนี่ย มันจะหายไปแล้วไอ้ตัวเอกลักษณ์ของคุณเนี่ยตอนนี้คุณไปกินยี่ห้อนี้ มันก็ไม่ได้รสชาติแบบนี้แล้ว มันเป็นแบบโบราณเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วไงในกรุงเทพนี่ไม่มีแล้ว